เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมก็จะแก้มกลับตักก็กลับตักก็ ภาพเดียวครับมีภาพเดียว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแก้มแวนแฟมิลี่นะคะ
แก้มแวนแฟมิลี่ครับก็ตอนนี้เนาะเป็นวันที่ 19 กุมภาครับก็เป็น 1 วันก่อนวัน
คือ
พิธีเช้าแต่งงานจริง <laughs> รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ตอนแรกไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
ข้างหลังนี่ก็มีจัดดอกไม้ไว้นิดหน่อยแหละ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยคือถ้าเราเทียบกับคลิปก่อนหน้าคลิปก่อนหน้านะครับมันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมคือบอกว่าก็วันนี้ก็มาดูครับมาดูว่างานมันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยครับดูแล้วพี่ๆเขาน่าจะทำงานกันทั้งคืนเลย
เปลี่ยนไปเยอะ ใช่
ก็มาเริ่มมาติดอะไรก็สวยครับสวยข้างบนสวยมากเลย
พรุ่งนี้ก็จะเน้นเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่เพื่อนนี่ทักมาสละโสดเลี้ยงไหมเลี้ยงไหมสละโสดไหม
นี่ขออนุญาตแล้วกลับตี 3ได้ไหม
<laughs> เนาะ
เราบอกถ้ากลับไปแล้ว เราหนีเลยพรุ่งนี้เราไปแต่งด้วยแล้วถ้ากลับตี 3
ใช่ครับก็ดูแล้วระยะทางรู้สึกเหมือนมันไกลขึ้นนะแห่ขันหมาก <laughs> ไกลยังไงไม่รู้
ไปไปมามาคือเพื่อนเจ้าสาวนี่คือเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็พรุ่งนี้ด่านพี่แวนยากมากแน่นอน
ใช่ โห คือพอชวนแล้วปุ๊บคนนู้นก็เอ้ยอยากไปคนนี้ก็อยากไปคือแบบรู้สึกแบบคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใช่ครับ
เยอะกว่าที่คิดไว้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะสนุกมากๆค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูว่าเจ้าบ่าวจะแบบขนาดไหนกว่าจะได้เจอเราคงยากมาก
ใช่ใช่ ใช่ <laughs> แล้วก็หวังไว้เหมือนกันว่าประตูสัก2-3ประตูก็พอ <laughs> ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะ
เจ้าบ่าวแบบว่าเจ้าบ่าวเตรียมปึกอย่างนี้
<laughs> ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวคอยดูในวันจริงในวันนี้นะครับว่าบรรยากาศในงานจะเป็นไงความสนุกแบบว่าบรรยากาศ
ค่ะ ตอนแรกเราว่าเราจะแบบทำตัวชิลๆไม่ค่อยตื่นเต้นนะแต่พอแบบมาถึงใกล้ๆจริงๆแล้วอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าแต่งงานครั้งแรก
ใช่
น่าจะเป็นครั้งแรก น่าจะเป็นครั้งแรก
<laughs> ใช่ครับแล้วก็แก้มก็ถามว่าเราจะลืมอะไรไหมก็เลยบอกว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะลืมอะไรเพราะเราแต่งครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> วันนี้เดินมาจะง่ายนิดนึงเนาะ ก็แบบมาดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนว่าพรุ่งนี้กว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยจะเป็นยังไง <laughs> นี่นะครับห้องพิธีสงฆ์ก็ตอนนี้พี่เขาจัดโต๊ะหมู่นะครับแล้วก็ พื้นที่ที่แบบว่าให้แขก นั่งร่วมพิธีสงฆ์กันครับ แล้วก็นู่นแอบไปมองไม่เห็นพานขันหมากครับพานขันหมาก อยู่ฝั่งนู้นโห คือใครถือนี่คือแบบว่า <laughs> ต้องแข็งแรงนิดนึง คือรู้สึกแบบน่าจะหนักมากแน่นอนเลย ใช่ครับตอนนี้ก็เตรียมค่อนข้างจะถ้าผมดูก็จะน่าประมาณ 60% ได้ละ ครับโอเคก็มาอยู่ในห้องเนาะก็เนี่ยครับธีมก็เป็นงานสีขาวนะครับที่แบบว่าสองคนคุยกันแล้วนะครับว่าแบบชอบแนวนี้นะครับดูคลาสสิกแล้วก็ มันให้ความแบบ ความรู้สึกที่มันดีอะครับเหมือนความรักที่บริสุทธิ์อะไรนี้ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็สวยงามนี่ก็น่าจะเป็น พื้นที่แบบว่าสู่ขอแล้วก็มีพิธีมั่นอะไรสวมแหวนกันน่าจะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมก็จะแก้มกราบตักก็กราบตักก็ ภาพเดียวครับมีภาพเดียว <laughs> วันนี้ก็แบบว่านั่งดู YouTube อะครับว่าพิธีขั้นตอนในงานเช้าการแต่งประเพณีแบบไทยยังมีขั้นตอนอะไรมันก็เตรียมกับแก้มว่าเอ้ยเราจะต้องกราบตรงนู้นนะกราบกี่ครั้งมีจังหวะไหนมั่งอะไรเงี้ยคือแบบว่าพยายามเตรียมกันตลอดกลัวหลุดครับกลัวหลุด <laughs> เพิ่งเคยครับเพิ่งเคย
พรุ่งนี้มีเรื่องอะไรที่เครียดลำบากใจหรือว่ากังวลเป็นพิเศษไหมคะ
พรุ่งนี้ที่กังวลเหรอครับก็คือพวกญาติผู้ใหญ่ครับคือด้วยแบบว่าบันไดเนาะมันก็จะสูงนิดนึงครับก็คือ คนแก่อะไรเงี้ยกลัวจะแบบขึ้นแล้วแบบไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ กังวลก็คือแบบว่ากลัวหลุดอะไรไปสักอย่างครับเพราะว่าไม่เคยเหมือนกัน ใช่ครับ
กลัวกรีดใช่ปะ
<laughs> แต่พรุ่งนี้ก็เตรียมร่างกายมาแล้วครับเตรียมดันพื้นแล้วครับ <laughs> เพราะว่าเห็นว่างานคู่อื่นเนี่ยโหกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยโหเสียทั้งเหงื่อ แบบว่าทั้งต้องร้องเพลงต้องเต้นอะไร <laughs> มีแต่ว่ามีการเตรียมตัวมาแล้วครับ
แก้มคะพรุ่งนี้มีอะไรกังวลเป็นพิเศษไหม
พรุ่งนี้เหรอคะก็จริงๆอ่ะก่อนอื่นเลยคือกังวลตัวเองกลัวตัวเองแบบคือเราแต่งงานครั้งแรกเราก็ไม่รู้เนาะว่าพิธีมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลัวแบบว่าเวลาพี่แวนเขาแบบตกใจหรืออะไรอย่างงี้เดี๋ยวกลัวปล่อยสาวออกมา <laughs> ตามคลิปที่ทุกคนแบบเคยเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพรุ่งนี้กลัวแค่ว่าแบบบางทีบางขั้นแบบบางพิธีอะไรเงี้ยเราเป็นเด็กวัยรุ่นอะเราอาจจะยังไม่รู้ขนบธรรมเนียมว่าโบราณเขาทำมายังไงอะไรเงี้ยก็ต้องสอบถามคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะที่เขาผ่านมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็หวังว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีค่ะก็ให้ทุกคนรอชมภาพกันนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ไม่ต้องทำท่าค่ะแม่ปวดเข่าอยู่แล้วแม่ทำท่านี้ เพราะว่าซ้อมเดินตรงมาแล้วที่บ้านบอกมาม่าเดินตรงนะ มาม่าอายุเยอะแล้วไงก็จะมีแบบปัญหาเรื่องเข่าอะไรเงี้ยแต่ดีขึ้นเยอะพอกินให้กินคอลลาเจนแล้วแบบดีคือตอนนั้นนะแก้มวางแผนแต่งงานแล้วนะแล้วก็ซื้อคอร์สเจ้าสาวเรียบร้อยแล้วไปลงคอร์สไปแล้วครั้งหนึ่งน้องอ่ะโดนไฟฟ้าระเบิดใส่ขึ้นไปทำงานเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วระเบิด
อืม อืม อืม
80% ทั้งตัวเข้า
อืม
ICU แบบ คือหมอประเมินเลยเพราะว่าแบบไอ้พวกเคสไฟฟ้ามันจะประมาณปีกว่าเลยนะกว่าจะหายอ่ะหมอประเมินเลยว่า
อืม
ปีหนึ่ง
อืม
อยู่ต้องอยู่เปาโล ยาวๆนอนแบบต้องคือเขาบอกว่ายังต่ำเนี่ยนอนเป็นผักเลยใน
ยาว
ICU ประมาณ 2 เดือนน้องแก้มอยู่
อืม
ICU ประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์อะแล้วก็กลับมาฟื้นตัวห้องพิเศษข้างนอกประมาณยังไม่ถึง5
อืม
เดือนอะ
ก็คือตอนนี้ก็คือปกติ
หาย ตอนนี้ปกติเลยคือแก้มแบบว่า ป้าคุณป้าที่แก้มรู้จักบวชชีให้แก้มทำบุญพระทำอะไรแบบคือตอนแรกคิดแล้วคือไอ้งานเลี้ยงเย็นเราอะแก้มจะให้น้องเป็นคนจูงมือแก้มไปส่งแทนคุณพ่อเพราะว่าพ่อแก้มไม่อยู่แล้วใช่ไหมก็จะมีน้องชายคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนแรกคิดไว้แล้วว่าน้องอะ มาไม่ทันแน่ๆ
อืม
อันนี้ก็คือแบบนางพูดเลยนะตอนที่อยู่ ICU จะพูดไม่ได้จะเขียนได้อย่างเดียวแก้มก็บอกว่าเอ้ยถ้าอยากหายทันอะ ทำตามหมออะไรเงี้ยนะนางก็เขียนมาบอกว่านางจะพยายามหายทันอะไรเงี้ย
อืม อืม
โอ้ซึ้งมากตอนนั้นแบบว่าคือมันไม่น่าจะหายอ่ะ
แต่ก็ดีแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้คือเดินเหินปกติเลยแบบว่าคือเขาบอกเขาพูดกับแก้มไงบอกว่าสัญญาว่าจะไปงานแต่งพี่ให้ทันอะไรเงี้ย
อืม
โหตอนนั้นคือแบบ แล้วก็กลายเป็นว่าไอ้ที่ลงคอร์สเจ้าสาวไปไม่ได้ทำเลยทำไปครั้งเดียวพอเจอเรื่องน้องยาวมาจนถึงทุกวันนี้ก็ทำงานยาวไม่ได้ทำเลย
ยาว นะ
น้องชายแท้ๆของแก้มเองตัวใหญ่ไหม
กุญแจ โรงแรม ได้บอกชื่อน้องไว้ปะจ๊ะ บอกชื่อไบร์ทไว้ปะ โอเคครับก็ดูแบบว่าเห็นบรรยากาศคร่าวๆไปแล้วเนาะว่ามีการเตรียมการยังไงแล้วก็มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างจากวันแรกที่เรามาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเปลี่ยนไปเยอะกว่านี้อีกครับ
อืม อืมคืนนี้ก็ไม่น่าจะได้นอน
<laughs> ขอนอนก่อนครับเจ้าสาวแต่งหน้าไปครับเจ้าบ่าวนอน <laughs> ซ้อมกลับก่อนไหมจ๊ะซ้อมกลับหน่อย
ครั้งแรกและครั้งเดียวพอ
เสียใจครับต้องบันทึกภาพไว้ครับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ทุกคนต้องแบบแคปไว้เลย ตั้งใจดูดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นครั้งเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ
ครั้งต่อไปก็จะเป็นพี่แก้มพี่แวนกลับแก้มแทน
ใช่ <laughs> จ้า <laughs> ครับโอเคครับก็ยังไงเนาะฝากติดตามช่องของเรานะครับ GAM VAN FAMILY นะครับอย่าลืมกด ไลค์กด
นี่
Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ก็ดีก็ดี
กดกระดิ่งครับกระดิ่งกระดิ่ง
กระดิ่ง <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ